สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคมเป็นธาตุไฟ นานๆนะคะ จะได้อ่านราศีเมษที่เป็นคนดีสักที เป็นคนดัง แล้วก็เป็นคนดี แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็มีความกล้าหาญอีกต่างหากนะคะ ตั้งใจทำงาน แล้วก็ตั้งใจเก็บหอมรอมริบที่สำคัญนะคะ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงนั้นๆด้วยนะคะ เป็นดาวสว่างสดใสเลยค่ะ ทำแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ถูก และรักเกียรติตัวเอง คนคนนี้ทำอะไรก็แล้วแต่เงินเนี่ยมันอยู่ในมือ ก็หมายถึงว่าตอนเนี้ยทุกวันเนี่ยเขาเก็บเล็กผสมน้อยอยู่ในมือของเขาเนี่ยมันมีเงินอยู่แล้ว ทุกวันเนี่ยเขาตื่นเช้ามาเขาก็ได้สตางค์ ตื่นเช้ามาเขาก็ได้สตางค์ คือเงินเนี่ยมันอยู่ที่พื้นดินของเขา เขาอาจจะทำเกี่ยวกับการเกษตรงานที่เขาไม่ค่อยถนัดทำมาแต่ชอบ เพราะว่าเขาชอบเกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับแสงสีทองอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นความสุขอะชอบอะขอให้เห็นสีเขียวอะแล้วรู้สึกมันสดชื่นอะมันสบายใจอะอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้ได้ดูสักหน่อยเถอะนะว่าเฮ้ยผลที่เราได้สร้างไปอะมันแค่ไหนแล้วมันดียังไงจะลงมือทำหรือไม่ลงมือทำออร่าไม่ทราบแต่ว่าเงินน่ะมันอยู่ในมือเขาไงฮะสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยคืออะไรเขาคาดหวัง The Star ความฝันของเขาเนี่ยจะทำเนี่ยตั้งหลักตั้งเป้าของเอาไว้เลยคือคนคนนี้เขามีความคิดเป็นของตัวเองฉันจะเป็นอย่างนี้ฉันจะทำอย่างนี้ถ้าไม่ใช่อย่างนี้ฉันจะไม่ทำตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าถ้าอย่างนี้นะไปกับฉันได้ถ้าอย่างนั้นโอ้ฉันไม่ทำด้วยหรอกแบบนี้มันไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเราต้องการมันไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นรู้ตัวเองเขาเป็นคนที่รู้ตัวเองมีความฝันที่เป็นจริงเสมอๆทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเขาจะต้องมั่นใจว่าเขาทำแล้วมันต้องได้ต้องดีแล้วต้องเป็นข้อมูลจริงๆแล้วมันของจริงคุณจะต้องเป็นที่รู้จักในสังคมหรือสถานที่นั้นๆนะคะแล้วก็เป็นดวงดาวที่มีแสงที่จรัสที่มีเอกลักษณ์ประจำตัวคุณคุณเป็นผู้กล้าเป็นผู้รักเกียรติเป็นคนที่มีหลักการแล้วก็ไม่ก้มหัวให้ใครหรอกไม่ยอมให้ใครมาดูถูกคุณได้หรือไม่ยอมให้ใครมาทำผิดให้คุณเห็นได้เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างมากคือโบราณกับสมัยใหม่เนี่ยมันบวกกันได้ดูมีกาลเทศะอะไม่ใช่เฮ้ยข้ามหัวกันไปข้ามหัวกันมาเมษคนนี้เขาไม่ชอบนะเขาชอบให้รู้จักพี่รู้จักน้องคือรู้ลำดับขั้นตอนเขาชอบคนอ่อนน้อมถ่อมตนสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลยเขาได้สเตนความเข้มแข็งทุกด้านมันจะต้องมานะตอนนี้คุณจะต้องใช้ทั้งสติปัญญาแล้วก็ความอดทนความกล้าหาญทุกสิ่งทุกอย่างที่สเตนพึงมีคุณต้องใช้ให้หมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขากำลังมองคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเจ้านายคุณก็ได้เป็นผู้มีอำนาจก็ได้ใครก็แล้วแต่ที่เหนือฝ่าคุณน่ะเขากำลังจ้องมองดูการกระทำของคุณอยู่ว่าคุณเนี่ยตรงจริงไหม ดีจริงไหมหรือแค่เฟกออกมาถูกไหมคะเขาจะมองเขาจะดูเราอย่างขมักเขม้นซึ่งเราไม่ทราบหรอกว่าคนที่เขาดูเราเนี่ยเขายิ่งใหญ่มากหรือเขาอาจจะเป็นบรรพบุรุษหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่คุณทำงานอยู่ก็เป็นไปได้คุณต้องทำออกมาจากภายในของคุณจริงๆเราคิดว่าเนี่ยอันเนี้ยมันผิดเราก็ฟันไปเลยว่ามันผิดแล้วต้องมีทั้งเหตุผลแล้วก็มีทั้งคำอธิบายทั้งหลายทั้งปวงนะทำไมถึงผิดและเพราะอะไรแล้วมันเป็นยังไงก่อนเป็นยังไงหลังเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะคุณจะต้องเอาออกมาจากตรงนี้กล้าที่จะดึงความจริงออกมากล้าที่จะกระซวกไส้ออกมาเลยอย่างเงี้ยคือความแข็งแกร่งมันคือการใช้สติปัญญาความแข็งแกร่งของตัวเองอะสยบความรุนแรงสยบผู้ที่เรียกว่าดุร้ายเราจะไม่ใช้กำลังกับเขาเราจะใช้ปัญญาเราจะใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในตัวเราเนี่ยนะออกมาสู้กับเขาออกมาสู้แบบไหนออกมาสู้ยังไงอยู่ที่ตัวคุณนะคะเพราะสุดท้ายเนี่ยมันดีไงฮะตัวเนี้ยมันดีคุณจะได้เฉลิมฉลองอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณได้3ถ้วยจะมีความสุขมากเลยกับครอบครัวเนี่ยหรือว่าได้รับอะไรดีๆแล้วมันจะต้องฉลองกันเลยอ่ะบอกเฮ้ยมาแล้วฉลองได้เลยประมาณเนี้ยนะคะคือแบบมันเหมือนรออะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะแล้วมันจะได้รับข่าวนั้นไงฮะพอมันได้รับข่าวนั้นบอกเลยเฮเลยอะแต่มันอยู่ที่ครอบครัวเขานะคะเขามีกันแค่3คนนะคะคือไม่มากกว่านี้ไม่ถึง10แล้วค่ะสังสรรค์เฉพาะในบ้านเขา2คน3คนของเขาไปเขาไม่ได้ไปปาร์ตี้อย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ปาร์ตี้หมายถึงความดีใจของเขามันดีใจมากอยากจะรู้อะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วมันได้รู้อย่างเงี้ยเขาดีใจถึงขนาดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันต้องฉลองเลยแล้วตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัวอัศวินเหรียญเขาเป็นผู้กล้าเขาเป็นผู้ที่รักเกียรติเขาเป็นตัวของตัวเองแล้วเขามีหลักการแล้วเขาก็ไม่ก้มหัวให้ใครไม่ยอมทำสิ่งที่มันผิดให้มันถูกด้วยเขาจะทำสิ่งที่ถูกให้มันถูกยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเขาเป็นพันธมิตรที่ดีในสถานที่แห่งนั้นๆนะคะคนคนนี้ประเทศไทยเราจะมีแต่เงินแต่ทองจากการเกษตรจากอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสีเขียวสีทองสีตามไพ่เลยนะคะคุณเอาไปทำเลยมันจะได้เงินมันจะได้เป็นเม็ดเงินออกมาแต่เงินเล็กไปหาเงินใหญ่เดือนกันยานู่นนะคะเดือนกันยาเนี่ยโปร่งและใสด้วยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับมาสู่สภาวะปกติ แล้วทุกคนนะคะจะมีอยู่มีกินอย่างที่เราเคยพูดไว้ตั้งนานแล้วนะคะประเทศไทยเนี่ยกำลังฟื้นกำลังร่ำรวยและกำลังรวยอย่างถาวรด้วยนะคะรวยอย่างจะไม่กลับไปจนอีกใครก็ตามนะคะที่มีบุญสัมพันธ์ได้เข้ามาฟังออร่าทาโร่นะคะคุณเริ่มหรือยังคะเขาไปกันไกลแล้วนะคะวันหนึ่งอย่ามาอิจฉาเขานะว่าเฮ้ยเนี่ยคุณเอื้อแต่คนพวกนี้พวกนี้พวกนี้คุณไม่เอื้อเราแต่คุณไม่ทำไงฮะคุณมัวแต่เสียเวลาทำอะไรอยู่คะวันนี้ได้เวลาและโอกาสของคุณแล้วนะคะเป็นวันที่คนจนเนี่ยจะลืมตาคนชนชั้นกลางเนี่ยจะหาอาชีพใหม่แล้วก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปฉันเป็นลูกน้องประจำแล้วเป็นไงฉันก็ปลูกผักที่บ้านไงเสริมงานฉันก็ไม่เสียอย่างเงี้ยบางคนตกงานเอากลับไปปลูกผักที่บ้านขายใน ออนไลน์ทำไมจะทำไม่ได้โอ้ฉันกลัวเสียภาษีตอนได้เงินไม่เห็นกลัวเลยฮะพอตอนจะจ่ายเสียภาษีมีปัญหาเหรอฮะจ่ายไปเลยมันมีเท่าไหร่เรทของมันมีอยู่ก็ไปจ่ายตามนั้นก็เราเป็นประชากรนี่คะเราก็ต้องมีหน้าที่ของเรารักษาทนุบำรุงแผ่นดินของเราการเสียภาษีของเราก็เพื่อไปช่วยเฮ้ยนักการเมืองมันกินเดี๋ยวเขาก็หยุดกินของเขาเองนะคะเขาละอายมันมีละอายด้วยเหรอล่ะฮะบอกฉันหน่อยสิคนเราเนี่ยคะเราด่ากันทุกวันทุกวันขนาดนี้ช่องหลายๆช่องก็โอ้โหใช่ไหมคะแล้วเขายังจะมีตรงไหนกินเนี่ยคะก็ให้เขาบ้างเล็กๆน้อยๆคุณจะยอมไม่ยอมมันอีกเรื่องนึงคนเราเนี่ยนะคะบางครั้งการทำงานเนี่ยบางครั้งมันก็ต้องเดินด้วยน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตึงมากไปมันก็ไม่ดีหย่อนมากไปมันก็ไม่ได้เอาเดินสายกลางนะคะคุณอยู่ได้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้แต่ว่าเฮ้ยทำมากไปนี่สิใช่ไหมคะใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจใครถ้าเรายังไม่ได้ให้โอกาสเขาเพราะฉะนั้นเราให้โอกาสเขาก่อนพอหลังจากเขาได้โอกาสหรือเขาไม่รับนั่นค่อยว่าเขาอีกเรื่องนึงแต่เกิดว่าเราให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าเฮ้ยมันฝังกระดูกแล้วออล่าอย่างเงี้ยรุ่นพ่อรุ่นลูกคุณแล้วทุกวันนี้ก็ยังโกงอยู่เงี้ยคุณก็จัดการไปสิคะกฎหมายมันมีฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะคำใดในคลิปก็ตามถ้าคำนั้นไม่สุภาพออร่ากราบขออภัยด้วยนะคะ